อ๋อแล้วก็มีอีกของอีกอย่างหนึ่งที่ทอมชอบมากเอาเข้ามาบ้านแล้วด้วยแล้วก็แบบว่า เป็นของที่ไม่คิดว่าจะได้มาเป็นหมีคุมะมงครับแต่ว่าไม่ใช่หมีแบร์บริกนะแต่ว่ามันคือ มอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์รุ่นหมีคุมะมงครับเป็น limited edition ซึ่งทอม love มากแล้วก็จริงๆแล้วชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ผู้ใหญ่ใจดีให้มาแต่ว่าเขาไม่ให้บอกครับว่าชื่อใครแต่ทอมจะบอกครับ เขาชื่อ พี่จิ๊บครับชื่อพี่จิ๊บครับนั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวลองพาไปดูดีกว่าว่า มันเป็นยังไงบ้างนี่ นี่ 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 มอเตอร์ไซค์จิ๋วครับ เข้ากับทอมไหม เหมาะกับคนขาสั้นอย่างทอมไหม <laughs> ก็เนี่ยแหละครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพี่จิ๊บถึงให้คันนี้กับทอมเพราะว่า ทอมขาสั้น หรือว่าเอ๊ะ พี่จิ๊บก็บอกว่าทอมเตี้ยหรือว่าทอมเหมือนคนแขกนะ ทอมเหมือนเหรอ ก็นั่นแหละครับขอบคุณมากๆเลยนะครับชอบมากๆเลยก็เป็นของขวัญที่พี่จิ๊บให้ทอมหลังจากเปิดหน้ากากนะครับเพราะว่า พี่จิ๊บก็เชียร์ทุเรียนอยู่แต่ว่าผมก็ไม่เคยบอกเลยว่าผมคือทุเรียนนะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็วันนี้มีประมาณนี้แหละครับของที่ทอมจะมาอวดกันเอาเป็นว่าติดตามกันต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง มาแล้วครับปรึ้งปรึ้งปรึ้ง